สวัสดีครับ อยู่กับผม NETNoIz กับเกม Summoners War เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเรียงไทม์ไลน์ มอนลงหลุมมิตินะ หรือที่เขาเรียกกันว่าอเวขั้นสอง เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกที่ควรลงสลับมือใหม่นะครับ นี่ครับ โคหรืออินุกามิธาตุมืดนะครับ ตัวนี้ดีมากในการตี สลับตัวของโกเลมธาตุนะ โกเลมชั้น บี สิบสอง นะครับ ตัวนี้มันเก่งมาก วิธีหาฟุตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการลง dungeon นี่ครับ dungeon ธาตุมืด จะมีตัวมันอยู่ มีสองสามวิธีก็คือใช้เพชรอย่างที่ผมเมื่อกี้ แล้วก็วิธีนี้นะครับ ครับถ้าทำแบบนี้แล้วก็มาหาได้นะครับ ซึ่งก็ไม่จบไม่พบ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีสุดท้ายก็คือวิธีที่ประหยัดที่สุด โถงโถงความมืดนะ ลงไปจนกว่าจะเจอ ถ้าเจอแบบนี้แล้วนะ อืม เจอแบบนี้ แนะนำว่ารอหนึ่งชั่วโมงเสร็จก่อนแล้วก็ไปหาอีกรอบหนึ่งเพราะมันจะไม่ทับซ้อนกัน ทีมที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะ ครับ นี่คือทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนตัวผมกำลังเอาอินุธาตุไฟอยู่ นี่คือเบอร์หนึ่ง สำหรับในการ เอาเวกขั้นสอง ต่อมาก็เป็นตัวที่สองนะครับ เป็น หมีมืด อันนี้ในส่วนตัวแล้วจะใช้หมีมืดหรือหมีไฟก็ได้ แต่หมีมืดจะดีกว่าตรงที่ว่ามีสตัน หักดาบหมู่ เก่งมาก วิธีหาก็ เหมือนอินุก็มีเลยนะ สามวิธีก็คือลงหาดันเจียน ต่อไปก็เป็นเบอร์สามก็คืออินุทุย ขออภัยครับ เป็นตัวของ หมีวาแบธาตุไฟ ตัวนี้จะแตกต่างตรงที่ว่ามีพโวกหมู่ แล้วก็หักดาบหมู่นะ ใครที่ขี้เกียจฟิลพาราดินแสงก็สามารถฟิลตัวนี้ไอ้ก็สามารถหาตัวนี้ได้ แต่ เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า ตรงที่ว่าพาราดินแสงมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่ต้องมี เขาเรียกอะไร ต้านทะความแม่นยำ อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าหวังได้ก็หวังนะ อืม ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น อินุกามิไฟ ตัวนี้ดีมาก ในการลง อืมเขาเรียก เนโคโพลิส ตัวนี้ดีมากเลย แล้วก็ ในการฟาร์มมังกร ชั้น บี สิบสอง ก็ที่นิยมรู้สึกว่าน่าจะเป็น อันนี้ แต่ว่ามือใหม่ก็อย่าอย่าพึ่งนะ ใช้ rune เยอะแล้วก็ทรัพยากรมหาศาล ต้องเอา ต้องเอาเวกขั้นสองตัวนี้ถึงสามตัวเต็มๆ เพราะฉะนั้นมือใหม่ก็อย่าหาทำนะ ประมาณบ้านกลางถึงบ้านโต ตัวต่อไปใน patch นี้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นกริมธาตุมืด ตัวนี้ลงหอดีมาก มีทั้ง stun แจกพิษหมู่ แจกพิษนี่ดีตรงที่ว่าสามารถได้ turn เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn ทันทีเลยนะ ก็สามารถ combo แจกพิษ ใส่ใส่ skill ultimate ได้ ถือเป็นตัวที่ใช้ได้ ต่อไปก็น่าจะเป็น นี่กิฟฟิน กิฟฟอน ตัวนี้ก็ลงหอได้ดี มีหักดาบ ไม่ใช่หักดาบ buff slow ส่วนกิฟฟินลมก็สนใจน่าสนใจเหมือนกัน ในการเพิ่มเกจถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า up skill ครบก็ได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นรองแค่สลัดมืด ตัวเก่งมาก ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น ลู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 น้ำลูนั่นลูลูน้ำก็เก่ง มีทั้งกางปีก ฮิวเพื่อน ล้าง buff และและใส่ปีกให้เพื่อน แต่ ultimate ตรงที่ว่าล้าง buff เสร็จแล้ว ตัวไหนที่ไม่มี buff แดงบนหัว จะใส่ปีกให้เพื่อนเลย ก็ถือว่าเป็นตัวกางปีกที่ดีมากเลยนะครับ ถัดไปก็จะบ้านโตๆหน่อย ก็จะเป็นแมวมืด ตัวนี้เก่งมากใน อาร์ ที เอ ต้องเปิด scroll หาเท่านั้นนะครับ passive ที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าโดน critical นะครับ ตัวนี้จะไม่ตายเลย ไม่มีตายเลยถ้าโดนคีแถมมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการโต้กลับอีกด้วย ถือว่าเก่งใช้ได้เลย ถ้าอี ถ้าอีนูมืดได้แล้วนะใช่ไหมก็น่าจะเป็นแมวลม แมวลมนี่ก็เก่ง ตรงที่ว่า ถ้า stack ยิ่งเยอะ cri damage ก็ยิ่งแรง พอๆกับอินุกามิเลย <coughs> พอๆเดียวกับอินุกามิเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยดี ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย